โอ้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  เฮลิคอปเตอร์ชักกระตุก โว้ เป็นไงเป็นกันนะครับ วันนี้ อ่านเฮลิคอปเตอร์ออกจากลาน 3 2 1ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับ วันนี้ผมเพิ่งได้เฮลิคอปเตอร์มา ซึ่งวันนี้จะมาทดลองกันนะครับ ว่า เสถียรภาพของเฮลิคอปเตอร์ลำนี้เป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยว ขอเติมน้ำมันให้สุดก่อนนะครับ แค่นี้ก็เซ็ต ได้เวลาขึ้น สตาร์ท โอ้ โอ้ โอ้ได้แล้ว โอ้ โอ้ถือว่าบินใช้ได้ ความเร็วก็ดูเหมือนจะเร็วไม่มากนะครับ โอ้ รีบออกตัวกันเลยนะครับ ใช่ความเร็วเป็นความเร็วที่เร็วไม่มากนะ ตอนนี้นะครับบินมาถึงปั๊มน้ำมันร้างแล้วนะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันนะจะได้เช็คด้วยว่าน้ำมันนั้นเหลือเท่าไหร่นะ โอ้โอ้โอ้ โอ้รอบนี้คือต้องกด space bar เพื่อกระโดดนะ เหมือนจะไม่มีอะไรดีนะนอกจากเครื่องยนต์ ฮะ ใช่ครับไม่มีอะไรดี มีแค่อาวุธอะไรนิดนึง โอเคงั้น ขับไปต่อกันนะครับ อุ๊ระเบิด ก่อนไปนะ โอ้น้ำมันถือว่ากินน้อยอยู่นะ ถือว่าคุ้มกับราคาแต่เรื่องความเร็วไม่ได้นะครับ จู่ๆผมก็มีไอเดียนะ ถ้าเรา ลองไปขายเฮลิคอปเตอร์ลำนี้จะเป็นยังไงนะครับ ตรงนั้นมีกำลังมีร้านขายของอยู่พอดีนะครับ ตอนนี้มาถึงร้านขายของนะครับ ไหนลองขับเข้าไปสิ จึบจึบ เข้าไปเข้าไป ชับชับ ชับ อุ้ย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  อุ้ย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 ขายได้ไหม เออไม่ได้นะ เหมือนจะขายไม่ได้นะอ๋อเสียดาย อืม โอ้โหไม่นะ งั้นลอง เอ๊ะผมเพิ่งคิดไอเดียอะไรดีๆได้ ถ้าเราเกิด ชึบ แบบนี้ปิด ปิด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  และก็ต่อเข้าไป แบบนี้ นะครับ เป็นไงเป็นกันนะครับ วันนี้ อ่านเฮลิคอปเตอร์ออกจากลาน 3 2 1 ติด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  ติดเออเออ ไม่ยิงนะ ไม่ยิง เออ เป็นบั๊กดีนะ โอ้ขโมยของได้ด้วยปืนไม่ยิง อุ้ย อย่างนี้ก็สบายไปครับ ถ้ามันเอาออกได้อย่างนี้ ด้วยไอเดีย เดี๋ยวผมมีไอเดียเดี๋ยวต้องรีเกมก่อนครับป่ะ ตอนนี้นะครับผมได้รีเกมมาแล้ว เดี๋ยวจะลองทดสอบว่าถ้าเราเอาปืนเชื่อม มายิงต่อกับเฮลิคอปเตอร์จะเป็นยังไงนะครับ มายิงได้แล้ว แล้ววางปืนกลับก่อนชึบ ชึบ นั่ง สตาร์ทเครื่อง อ่า สามสองหนึ่งปึ๊บ อู้ อู้โอ้โห เฮ้ยเอ๊ะรถบินได้เฮ้ย เฮ้ย อย่างนี้ก็ถ้าเกิด มามากกว่าสองคนก็นั่งบนรถได้นี่นะ เออถือเป็นไอเดียที่ดีหน่อยนะ เอ้ยอยู่ดีก็เหวี่ยงยกขึ้นได้ด้วยโอ้โห เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ไม่ธรรมดานะโอ้โห ไหนลองต่อเพิ่มสิ อ่า ชึบชึบยิงแล้วก็ ยิงเข้าไป อ่า เอาเพิ่มอีกเอาเพิ่มอีก ปุ๊บอ่าเพิ่มอีก เรียบร้อยครับ เก็บปืน สตาร์ทเครื่องยนต์นะ อ่า สองหนึ่ง โอ้โหโอ้โห โอ้โห ผมได้ไอเดียแล้วจะทำอะไรแปลกๆฮ่าฮ่าฮ่า ต้องทำอะไรแปลกๆชึบแบบนี้ มาอยู่ที่มุมแล้ว ค่อยๆลง ลง ชึบไปแค่นี้ เอออย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง ชึบชึบลงมาแล้วก็ มา เดี๋ยวแบบนี้ก็ได้ชึบชึบ ชึบแล้วก็ลองโดด โอ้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  เฮลิคอปเตอร์ชักกระตุก โว้ โว้ โอ้ไม่นะเฮลิคอปเตอร์ โอ้โหโอ้โห โอ้โอ้เอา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  เออ ขอไปด้วย เอาละครับคลิปวิดีโอวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ถ้าผู้ชมชอบ ก็ขอฝากแค่นิดนึงนะคะแค่กดไลค์และกด subscribe มันจะช่วยเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปได้ ไม่มากก็น้อยนะครับแต่วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ